ท่านได้เคยเล่าการระลึกชาติให้ลูกศิษย์คนใกล้ชิดฟังว่า ท่านได้ใช้ญาณบุพเพนิวาสานุสติญาณเพื่อใช้ตรวจดูในการเกิดในแต่ละชาติของท่าน สาม เคยเกิดเป็นหมี ดันไปกินแตงร้านของชาวบ้าน เมื่อเจ้าของเห็นเข้า จึงเอามีดไล่ฟัน ถูกหัวและหู เคราะห์ดีไม่ถึงตาย แต่ก็บาดเจ็บมากมาย ต้องทุกข์ทรมานจนกระทั่งแผลหายไปเอง สี่ เคยเกิดเป็นไก่ตัวผู้ มีความผูกพันรักใคร่ในแม่ไก่สาว ท่านจึงได้อธิษฐาน ขอให้ได้พบกันอีก ทำให้ท่านเองต้องกลับมาเกิดเป็นไก่ซ้ำถึงเจ็ดชาติ ท่านได้เล่าชีวิตของการเกิดเป็นสัตว์นั้น แสนลำเค็ญ เรื่องธรรมนำมาเล่า สวัสดีครับ พบกับเรื่องธรรมนำมาเล่า คุณผู้ฟังเชื่อเรื่องของภพหน้าหรือชาติหน้าไหมครับ หรือคิดว่าเกิดเพียงชาติเดียวตายเพียงชาติเดียว บาปและบุญไม่มีอยู่จริง ในวันนี้เรื่องธรรมนำมาเล่าขอนำเรื่องราวอดีตชาติของหลวงปู่ชอบฐานสโม มาเล่ากันให้ฟังนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญเข้าไปรับฟังใน อี พี ที่ สิบห้า ชื่อตอน อดีตชาติของหลวงปู่ชอบฐานสโม คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพิ่มน้ำนมคุณแม่ มัมไลท์ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขา สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ไลน์ แอด มัมไลท์ บุพเพนิวาสานุสติญาณ หรือญาณหยั่งรู้อดีตชาติ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ใช้ญาณนี้ในการระลึกชาติเช่นกัน ทำให้พระองค์ได้ทราบถึงการเกิดของเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย และพระองค์ทรงทราบว่า พระองค์ได้เคยเกิดเป็นเทวดา อินทร์ พรหม กษัตริย์ หรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ทำให้พระองค์เองเกิดความเบื่อหน่ายในภัยวัฏฏะสงสารอย่างยิ่ง และเป็นปัจจัยให้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในที่สุด สำหรับญาณหยั่งรู้อดีตชาตินั้น พระเดชพระคุณหลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านได้เคยเล่าการระลึกชาติให้ลูกศิษย์คนใกล้ชิดฟังว่า ท่านได้ใช้ญาณบุพเพนิวาสานุสติญาณเพื่อใช้ตรวจดูในการเกิดในแต่ละชาติของท่าน ท่านไม่เคยได้เกิดเป็นกษัตริย์เลย มักจะเป็นคนทุกข์ยากเสียมากกว่า เช่น เคยเกิดเป็นชาวลาว มีอาชีพขายผ้า ออกเดินทางมากับพ่อเชียงหมุน ผู้อุปถากคนหนึ่งในชาตินี้ ท่านต้องข้ามแม่น้ำโขงมาฝั่งนี้ เพื่อที่จะมาขายผ้าขาวเพียงหนึ่งวา และแลกกับเงินมูลค่าเพียงห้าสิบสตางค์ในปัจจุบัน ท่านได้เล่าต่อว่า ท่านได้สักการะบูชา พระธาตุพนม พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ได้บวชได้พ้นทุกข์ และท่านเคยสร้างพระธาตุพนม ในสมัยของพระมหากัสสปะเถระเจ้า ชาติต่อมา ท่านเคยเกิดเป็นคนยางอยู่ในป่า เคยเกิดเป็นทหารพม่ารบกับทหารไทย แต่ยังไม่ได้ฆ่าใคร กลับต้องมาตายเสียก่อน ต่อมา ท่านเคยเกิดเป็นทหารเช่นกัน แต่ไปหลบภัยที่ถ้ำกะเชียงใหม่ กลับต้องมาตายเพราะความหิวนั่นเอง ชาติต่อมา ท่านได้เคยเกิดเป็นพระภิกษุ รักษาศีลอยู่กับพระอนุรุทธะ และเคยเกิดเป็นสามเณรน้อยลูกศิษย์พระมหากัสสปะ ห้า ท่านเคยเกิดเป็นท้าวมหาพรหมในพรหมโลก สำหรับการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้น ท่านได้เล่าว่าต้องผ่านทุกข์มาอย่างยากเข็ญ เช่น เคยเกิดเป็นผีเสื้อ ถูกค้างคาวไล่จับเอาไปกินที่ถ้ำผาดิน สอง เคยเกิดเป็นเก้ง เพียงแค่ท่านแอบไปกินมะกอกของชาวบ้าน กินไม่ทันอิ่ม ถูกมนุษย์ไล่ยิงที่โคกมน ลูกกระสุนถูกเข้าที่ขา ทำให้ท่านต้องวิ่งกระเซาะกระเซิงไปตายที่บ้านม่วง สาม เคยเกิดเป็นหมี ดันไปกินแตงร้านของชาวบ้าน เมื่อเจ้าของเห็นเข้า จึงเอามีดไล่ฟัน ถูกหัวและหู เคราะห์ดีไม่ถึงตาย แต่ก็บาดเจ็บมากมาย ต้องทุกข์ทรมาน จนกระทั่งแผลหายไปเอง สี่ เคยเกิดเป็นไก่ตัวผู้ มีความผูกพันรักใคร่ในแม่ไก่สาว ท่านจึงได้อธิษฐาน ขอให้ได้พบกันอีก ทำให้ท่านเองต้องกลับมาเกิดเป็นไก่ซ้ำถึงเจ็ดชาติ ท่านได้เล่าชีวิตของการเกิดเป็นสัตว์นั้น แสนลำเค็ญ ต้องอดอยากปากแห้ง มีความรู้สึกร้อน หนาว หิว กระหาย เหมือนมนุษย์ แต่ก็บอกใครไม่ได้ พูดไม่ได้ ต้องซอกซอนอยู่ในป่า ตามภาษาสัตว์ หากมีฤดูฝน ก็ต้องเปียก หนาวสั่น และเมื่อแดดออก ก็ต้องทนร้อน ผิวแห้งไหม้เกรียม บ้างก็ต้องอาศัยตามถ้ำ ต้นไม้ หรือตามเพิงไม้ ญาณระลึกชาติของหลวงปู่ชอบฐานสโม พระผู้ถูกกล่าวขานว่าเป็นพระอรหันต์นั้น ท่านได้เล่าว่า แม้กระทั่งพระอาจารย์มั่นเอง เมื่อท่านระลึกชาติได้ เห็นภพชาติที่ต้องเวียนว่ายตายเกิด กลับต้องมาเกิดเป็นสุนัขถึงหมื่นชาติ ท่านจึงเกิดความสังเวช ถึงกับอธิษฐาน เลิกปรารถนาพุทธภูมิ เพราะการจะบำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคตนั้น ท่านจะต้องบำเพ็ญต่อไปอีกแสนกัป หากชาติใดชาติหนึ่งเกิดหลงในกิเลสตัณหา การเดินทางในภพชาตินั้น จะยืดเยื้อเยินเย้อต่อไปอีก เคราะห์ดีที่ท่านเกิดสังเวชและคิดได้ ขอตัดขาดไม่ปรารถนาพุทธภูมิ พระอาจารย์มั่นได้ปฏิบัติ เร่งรัดความเพียรเข้าสู่พระนิพพานได้เป็นผลสำเร็จ หลวงปู่ชอบได้ย้ำเตือนว่า การกำหนดระลึกรู้ได้อย่างนี้ เป็นเพียงผลพลอยได้ จากการบำเพ็ญภาวนาให้จิตสงบ หากเกิดขึ้นก็รับรู้ นำมาพิจารณาให้เห็นทุกข์ เห็นโทษ เห็นไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และเห็นในอริยสัจสี่ ถือเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เจ้าฟาดฟันกิเลสให้ย่อยยับโดยเร็ว ไม่ใช่มัวนึกหลงนึกดีใจ เกิดมานะว่าเราเก่งกล้าสามารถกว่าคนอื่น นั้นเป็นทางหายนะนะ เพราะบุพเพนิวาสานุสติญาณ เป็นเพียงฌานโลกี ไม่ใช่โลกุตระญาณ ถ้าเจ้าของไม่เร่งความเพียร เข้าสู่อาสวัคยญาณ หรือญาณที่ถอดถอนอาสวะกิเลสให้สิ้นไปดับไป แม้ญาณระลึกรู้อดีตชาติ ซึ่งเป็นญาณโลกี ก็ย่อมเสื่อมไปได้ ความตายน่ากลัวแล้ว แต่การเกิดในวัฏสงสารที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่า จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องธรรมนำมาเล่า หากดูและชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และได้บุญง่ายๆ โดยการแชร์เป็นธรรมทานนะครับ สวัสดีครับ